วันนี้ที่อาคารศรีจุลทรัพย์ที่ทำการของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเขตปทุมวัน พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถนายกกิติมศักดิ์ตลอดชีพ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสิรินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา ประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชน จึงโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย จัดอาหารพระราชทานปรุงสุกพร้อมรับประทาน ไปมอบให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่ต่างๆ ของกรุงเทพมหานคร ทั้งนี้มูลนิธิได้คัดสรรจากร้านอาหารเล็กๆ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าว มาประกอบอาหารเพื่อมอบให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบตามชุมชนต่างๆ วันละสองมื้อจำนวน สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ กล่องต่อวัน โดยได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร ในการช่วยอำนวยความสะดวกและช่วยเหลือในการส่งมอบอาหารปรุงสุกพร้อมทานให้กับประชาชน และแคมป์คนงานในเขตปทุมวัน ได้แก่ แขวงวังใหม่ แขวงรองเมือง แขวงปทุมวัน และแขวงลุมพินี โดยการจัดกิจกรรมได้ปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด สำหรับผู้มีจิตศรัทธาส่งต่อน้ำใจไปช่วยเหลือในโครงการเพื่อนพึ่งพาเพราะเพื่อนไม่ทิ้งกัน สามารถบริจาคสมทบทุนโดยสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันได้ทุกธนาคาร หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกรุงศรีอยุธยา ประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เจ็ด เจ็ด เก้า ชื่อบัญชี มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย